แล้วพอได้มาทำ SoYoung นะคะ ก็รู้สึกมีความมั่นใจมากละมุนขึ้นค่ะ แล้วก็ดูหน้าเด็กลงค่ะ ก็มีคนทักเยอะมากเลยค่ะ ว่าแบบดูสวยขึ้น สวัสดีค่ะ เดือนรัศดานะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ ก็มาอัปเดตหน้าค่ะ แล้วก็สำหรับเดือนนะคะ เมื่อก่อนหน้าของเดือนก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียวนะคะ แล้วก็เวลาส่องกระจกก็รู้สึกไม่มีความมั่นใจ เวลาจะไปไหนหรือว่าจะถ่ายรูปก็ต้องหามุมกล้องว่ามุมไหนสวย จะพยายามเอาผมมาปิดหน้าไว้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมั่นใจ เวลาไปเจอใครหรือว่าเจอเพื่อนก็ตามค่ะ แล้วพอได้มาทำ SoYoung นะคะ ก็รู้สึกมีความมั่นใจมากละมุนขึ้นค่ะ แล้วก็ดูหน้าเด็กลงค่ะ แล้วก็มีคนทักเยอะมากเลยค่ะ ว่าแบบดูสวยขึ้น มีความน่ารักอยู่ในตัวด้วยค่ะ กล้าที่จะแบบเปิดผมแบบนี้มั่นใจมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากสวยแล้วก็อยากมีหน้าเรียวๆแบบเดือนนะคะ ก็อยากจะแนะนำที่นี่เลยค่ะโรงพยาบาลเอเชียค่ะ SoYoung เป๊ะปังอลังเว่อร์จริงๆค่ะ